ทำอะไรอ่ะ
เราสัมผัสได้ เป็นนี้สัมผัสได้ปะ
ไม่ได้
เฮ้ยนี่ยืน เลขอะไร นี่1717นี่
ทำเป็นรู้ดีไปนี่
เขามีการสื่อสารเดี๋ยวเขาส่งสารมาให้เราแล้วว่าวันนี้เป็นวันที่ เราจะมีโอกาสจะได้เจอกันเรามีโอกาสจะได้เจอ
อันนี้
เรามีโอกาสจะได้เจอกันก็วันนี้ถ้าได้กับแดบพบกับพี่ ไม่ทันว่ะ วันนี้
อ่ะอยู่ไหนคะเนี่ยตอนเนี้ย
ก็มาสระบุรีมันจะไม่มาหาพี่ชายเราได้ไงอ่ะ
เออ
ตอนนี้เราอยู่ที่ทาราวาเล่ครับ
คือเราอยากจะมานานแล้วอ่ะแล้วจริงๆเราคุยกับพี่ชายของเรามาสักพักหนึ่งแล้วแต่เราอ่ะคิวมันยังไม่ตรงสักที
ใช่
แล้วมันเป็นโอกาสที่ดีเขาบอกว่าวันเนี้ย มันยังไงนะวันเนี้ย
เขาส่งสัญญาณมาเราแล้ว แล้วสถานที่มันดีคือมันสวยงามเอามาเรื่องไอ้เรื่องนั้นก็ว่ากันนะแต่ว่านี่สถานที่ก็คือสวยเขาทำมานี่เอาดูเลยหันไปดู
อ่า ทางโน้นทางโน้นทางโน้น
เอาทั้งนี้ เขารอนานแล้วแหละเขาคงอะไรกันอะไรเนี่ยพี่ท็อปสวัสดีครับพี่
พี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ท็อปพี่สวัสดีพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัส้ดีครับ โอ้โห
มาสะ มาที่ทั้งทีก็ต้องแวะมาหาพี่ชายหน่อย
ครับ
น้องๆในวงการเนี่ยก็มาหาพี่หมดแล้วผมเนี่ยต้องมาหาพี่หน่อย
ครับ ก็คุยกับน้องโอ๊บนานมากแล้วเดี๋ยวจะ
ฮะ
ใช่
พา
นะ
มารอจังหวะรอเวลาที่ว่างตรงกัน
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
วันนี้ได้โอกาสแล้ว
สวยนะ
สวยมากก็คือก็นะ
สวยจริงๆเมียผมเนี่ยบอกเลยว่าสวยจริงๆที่เท่าที่ผมดู
ครับ
ไม่ใช่เขาพูดถึงอะไร
หยิกซะเลย
ชมตลอด
นี่ถามจริงนี่ตรงนี้พื้นที่เท่าไหร่เนี่ยพี่ทอฟฟี่
ครับ 10 ไร่ครับ
ไปไหน
เท่าไหร่นะ
10 ไร่
10 ไร่นี่คือหมายถึงว่าของรีสอร์ท
มัน เป็นไร่ ใช่ครับก็คือตั้งแต่ปากทางนะฮะ
ค่ะ
เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะเรียงไป10บล็อกก็คือ 10ไร่ไปจนถึง
ไปจนถึง
Area 51พี่
แอเรีย
นี่เปิดมานานแค่ไหน
ใช่ ตอนนี้เปิดมาประมาณ3-4 ปี
3-4 ปีมี facility ครบเลยใครอยากจะมาครอบครัวมีโต๊ะสนุกอะไรเรียบร้อยทุกอย่าง
ครับ ใช่
อ่า
ครับ หลังเดี่ยวก็มีหลังเดี่ยวที่มาเป็นคู่แค่2 คนก็มี
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าเป็นพูลวิลล่าวันนี้มีลูกค้าอยู่ก็คืออันนั้น20-30 ท่านมาจัด outing ได้มีสระว่ายน้ำมี
โอ้
เอ้ยเออดีอย่างนี้เออ
โต๊ะสนุก มีคาราโอเกะป่ะ
พาไปดูพาไปดู
เดี๋ยวเรานั่งรถไปดีกว่า
นั่นน่ะสิ
มันจะไกลนิดนึง นะครับ
ทำอะไรผมไม่ได้หรอกเดี๋ยวรอเมียผมด้วย
<laughs>
รอเมียผมด้วย
เรียกหิวน้ำ
อันนี้ในกระป๋องนี้พร้อมยังฮะ
เนี่ยน้ำเปล่าจริง
อ๋อน้ำเปล่าอยู่น้ำเปล่าอยู่นะ
น้ำเปล่า
ๆนี่คือไม่มีใคร
วอร์ม
<laughs> พร้อมก่อน
เชื่อว่ากินน้ำเปล่าแล้ว
ไม่วอร์ม ขึ้นรถแล้ว
<laughs> ไปเชิญครับ
ไปรถพี่ท็อฟฟี่เลยใช่ไหม
ไป
ครับ
พี่อะไรที่ทำให้พี่ผมคิดว่าจะต้องมาทำแบบเนี่ยที่ตรงพูลวิลล่าอะไรแบบที่เนี่ยเพราะอะไรพี่ถึงเลือก
คือ จริงๆน้องเขาชวนมาเที่ยวก่อนน้องต้อมเนี่ยเจ้าของนะครับชวนมาเที่ยวบอกว่าพี่ผมมีที่เหมาะมากพี่ชอบดูดาวใช่ไหมที่ตรงนี้มันมืดมากเวลากลางคืนแล้วมันเห็นท้องฟ้าแบบสว่างแบบเห็นดาวเต็มเลยเราก็เลยแบบลองมาดู
อืม
แล้วมาครั้งแรกปุ๊บเราก็ชวนเพื่อนพี่น้องมากันหลายคน
อืม
เพื่อที่จะมาดูดาวกันสรุปวันนั้นมาปุ๊บ
อืม
เขาก็มาบินให้ดู พอเขามาบินให้ดูปุ๊บเราก็เฮ้ยคิดไอเดียออกว่าเฮ้ยที่มันสวยมากจริง
เออ
น่าทำเป็นแลนด์มาร์คสำหรับพี่ทอฟฟี่โดยตรงเพราะว่า
เออ
ถ้าจะไปเขากะลาเนี่ยมันไกลฮะนครสวรรค์
ครับ
เราจะพาแขกพาเพื่อนไปดู UFO เนี่ยมันไกล
ครับเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่พี่พาไปที่เขตหวงห้ามอะไรเนี่ย
อะไรเงี้ยครับ นี่ครับ อาณาจักรของพี่เขตห่วงห้ามที่มียาน UFO มาตกเพราะว่ามีแหล่งแม่พลังงานแม่เหล็กแรงสูง แล้วก็มียานมาตกอยู่ในนี้เยอะแยะมากมายนะครับ
งงละ
มันติ๊งตองมาเนี่ยเราอะ
เนี่ย
เนี่ยติ๊งตองมาเนี่ย
คนเขาหาว่าพี่บ้าไงแต่พี่มันไม่บ้ามันก็ไม่ทำไม่สำเร็จสักทีพี่ก็เลยบ้าจริงๆเลย
เออก็ติ๊งตองไปเลย
ใช่ติ๊งต้องแบบให้มันแบบบ้าสมชื่อไปเลย
เออ
ให้เต็มที่
ป่ะ ดูกันครับ
แอเรีย โห น่ากลัวป่ะเนี่ยพี่
นี่
ไม่น่ากลัวอันนี้เราจำลองขึ้นมา
พี่ไม่
พี่มี่รู้จัก Area 51ไหม
อือฮึ
มันเป็นพื้นที่อะไรอยู่เขตไหน
อยู่ที่อเมริกา
LA แต่มันอยู่ขอบขอบออก
เออ
ของอเมริกาใช่ไหม
ไปเขาเรียกว่า
นั่นแหละ
ใช่ครับ เนี่ยอยากจะไปตรงนั้นแหละ
แต่เขาไม่ให้คนนอกเข้าใช่ไหมพี่
ไม่ให้เลย อากาศยานอะไรไม่สามารถบินผ่านได้
ใช่
อ๋ออันนี้เราก็เลยเป็นแบบเหมือนจำลอง
คือไปเปิดในอินเทอร์เน็ตแล้วดูว่ามันมีรูปอะไรอยู่ในนั้นบ้างที่เขียนว่าอะไรเราก็เอารูปมาเนี่ยมาให้เขาทำป้ายทำอะไรไว้ทุกอย่าง
อ่า อ่าฮะ
อ๋
ทำยานอะไรไว้หมดเลย
เอ
อ
เพื่อที่จะ
อ
เฮ้ยที่นู่นเข้าไม่ได้ที่นี่เข้าได้
อ๋อ
เออ <laughs> เออ
แล้วข้างในมันมีอะไรพี่เข้าไปอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรครับก็คือจริงๆแล้วห้องนี้พี่จำลองไว้เป็นห้องผู้พันที่แบบว่าเป็นทหาร
ฮะ
อ่า
หน่วยไหนสักหน่วยหนึ่งอะมาเจอ UFO ตกอยู่แล้วกำลังจะเก็บซาก
อ่า
อ่าฮะ
เข้าไป ในฐานทัพประมาณนั้นครับ
ฮะ
อยู่ๆทหารเหล่านั้นได้หาอันตรธานหายตัวไปหมดเลยเหลือแต่ซากที่กำลัง จะเก็บกู้อ่ะ อันนี้เป็น
อ๋อ
story ที่เราวางเอาไว้ นะครับ
แต่ แต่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 
ยังไม่ได้เปิดนะ
นี่ก็ปวดหลังอีกอะ
โอ้ยมีริมเบอร์ล็อกด้วยยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการเพราะ
ฮะ
ค่ะ
ว่าเราจะรอให้ห้องอาหารกับคาเฟ่เสร็จก่อน
อ่า
พี่ ก็จำลองบ้าๆบอเอาตัวเองเนี่ยไปเป็นนายพลนั่นแหละ
เออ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 โหน่าจะร้อนนะพี่ เชี่ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยนี่จริงจังนะเนี่ย
จริงจังครับจริงจัง
อ๋อข้างในนี่ก็เป็นห้องนายพลโอ้โห
ใช่
อ่า อ๋อ ก็ เอารูปต่างๆเนี่ยเหรอ
เนี่ยดูดิตั๋วตูนสมัยก่อนแม่นี่เอ้ยชอบมากเวลาอยู่สวนเมื่อก่อนอ่ะไม่รู้จะทำอะไรอ่ะก็เอาตั๋วตูนมาเปิดอ่านดู
พอยุคนั้นมันมีแค่หนังสือที่จะเป็นข้อมูลหรือเป็นเรื่องที่เราชอบอะเรื่องลึกลับอะมันทีวีไม่ค่อยเล่นเรื่องพวกนี้
เออ
อ่า
นี่ใครอ่ะ
ท่านนายพลครับที่เป็นผู้บัญชาการ
แล้วหน้าดูแบบ
หล่อนะ
เป็นคนอินมากเลยนะพี่อ่ะ
อินมากดูครับเอาไปใส่ AI ก็ส่วนใหญ่จะเป็นมาจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละอาจจะเป็นรูปที่ทำขึ้นมาแหละครับ
แต่ก็เราก็ไม่รู้เนาะ
เออ
ใช่ใช่เนี่ยแล้วก็
พี่เนาะ
เออ
เอามา
ทำให้มันเป็นบรรยากาศเนาะเหมือนแบบเป็น
เอ
museum เล็กๆของเรา
อ
อื
นะครับจัดให้มันมี story นิดนึงว่า นายพลคนนี้เขามาเจอ
เออ
ร่างเจอยานเต็มไปหมดเลยอยู่ๆเอาทีมงานหายไปหมดเลยทหารหายหมดเหลือแต่เศษซาก
เออ
ที่กำลังจะเก็บกู้
ไม่แล้วที่พี่บอกว่า 30 ปีที่แล้วเจอตอนสมัยอยู่ปวชคือหมายความว่า
ใช่ ที่สิงห์บุรี บ้านลุงเชิดคนนี้เป็นคนที่เชิญคนแรกให้พี่ดูนั่นแหละมันเป็นที่มาของ
หมายถึงว่าเชิญให้เข้ามาอย่างเงี้ยเหรอ
เชิญข้างบนมาบินให้เราดู
ฮะ
ใช่
แล้วเชิญยังไงพี่
แป๊บนึง
เขาเชิญโดยการนั่งสมาธิ
แป๊บนึง
คือเหมือนสื่อ
ถ้าไม่รู้จักนี่ผมด่านะพี่
ด่าได้เลยโดนด่าจนชินแล้วอะ
มึงพี่
ไม่แต่ว่า
เดี๋ยวอัญเชิญด้วยการนั่งสมาธิ
<laughs> ถูกต้องครับ
ก็แล้วแต่คนว่าคิดว่าสื่อถึงหรืออะไรอย่างนี้
ประมาณนั้นเพราะว่าเราไม่มีเทคโนโลยีที่เราใช้ร่วมกันอย่างเช่นโทรศัพท์เขาก็ไม่รู้ไม่มีโทรศัพท์อ่ะแล้วเราวิธีเดียวของคนพุทธหรือคนบ้านเราอ่ะในการที่จะคุยกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นได้แน่นอนก็ต้องสมาธิไว้ก่อน
แล้วทำไมลุงเชิดถึงอยากจะติดต่อมนุษย์ต่างดาวว่า
แล้วก็นึกแล้วก็คุย
มาคุยกันหน่อยอย่างนี้เหรอพี่หรือว่ายังไง
ครับ มันมีสัญญาณมาหาเขาเองเขาก็เป็นคนปกติที่อยู่บ้านปกติแต่อยู่มาวันหนึ่งอ่ะเขาเจอยานมาจอดอยู่บนบ้านบนต้นมะม่วงบ้านเขาที่นครสวรรค์
อ่าฮะ
แล้วตอนเนี้ยเขาก็รู้ว่าเฮ้ยมันผิดปกติแล้วว่าอากาศยานนี้มันไม่ใช่บนโลกนี้เขาก็พยายามที่อยากรู้ว่าเขาคือใครก็เลยมีการเชื่อมต่อทางจิตเพราะคุณลุงเขาชอบนั่งสมาธิ
อืม อืม
เพราะว่าช่วงนั้นนะมีดรเทพนมเมืองแมนที่ดังๆเรื่องนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็ดรอาจองค์ชุมสายณอยุธยา
อืม
รุ่นยุคแรกๆของการพูดเรื่อง UFO ในเมืองไทย
ครับ
ต้องเบอร์นี้เลยเขาก็รวมผนึกกำลังกัน
อืม
เชิญ UFO ครั้งแรกมาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
อือฮึ
ที่คนดูหลักเหยียบหมื่นนะครับ
อือฮึ
ไม่มีอีเวนต์ใดนอกจากการไปดู UFO ไม่มีคอนเสิร์ตไม่มีอะไรทั้งสิ้นรวมตัวกันเพื่อมาดูข้างบนแล้วก็มีไมค์ตัวหนึ่งมีลำโพงเอาละครับเดี๋ยวนะครับกลับมาแล้วฮะได้เวลานัดหมายแล้วมาแล้วแล้วเขาก็มาบิน footage ตอนนี้พี่เก็บเอาไว้หมดแล้วตอนนี้อยู่ในหนังเรื่องเขากะลาพี่ด้วย
อ่า
อ่า
พี่กำลังทำหนังใช่ไหม
ใช่พี่ไปตามไล่เก็บ
อ่า
footage เก่าๆ
อืม
ของช่องไหนที่เคยไปถ่ายไว้
ครับอ่ะทีนี้พี่ไปเจอครั้งแรกเมื่อก่อนก็คงอ่านมาก็อาจจะโอเค UFO น่าจะมีหรือไม่มีเหมือนผีรู้ว่ามีแต่ไม่เคยเจออย่างเงี้ย
ครับ อ่า ใช่
แล้วพี่ไปเจอคือตอนนั้นเป็นไง
ก็คือเขาก็นั่งสมาธิอยู่ในบ้านเราก็เป็นเด็กแล้วก็มีเพื่อนๆประมาณ6-7คนแล้วคนอื่นที่รู้ข่าวเนี่ยมาอยู่ในบ้านเขาเนี่ยนับได้ก็น่าจะ20-30คนลานบ้าน หมู่บ้านปวีนวิลล่าสิงห์บุรีจำได้ก็คือตอนนั้นเราพาน้าสาวเราไปด้วยก็ไปนั่งรอเขาก็เอาชีตมาให้เราอ่านเนาะ มาจากดาวไหนกินอะไรเป็นอาหารยานเป็นรูปแบบไหนนอนยังไงเขา
รู้งี้เลยเหรอพี่
เหมือนเขาก็สื่อกันไว้แล้วแล้วเขาก็
อ่า
รับรู้ข้อมูลเอาข้อมูลมาพิมพ์เพื่อที่จะมาแจกให้เราอ่านนั่งเพลินๆไประหว่างที่เขาไปสมาธิ สักพักหนึ่งอ่ะเขาออกมาบอกไอ้หนู มาแล้วลูกชี้มาฟุบเราก็ไหนว่าไหนว่ามาแล้วขึ้นไปมองบนฟ้าโอ้โหแม่งมาบู ไฟสว่างๆกลมๆใหญ่ๆนะวิ่งมา ข้างหน้าเราเป็นดวงจันทร์นั่งมองไปดวงจันทร์วิ่งผ่านดวงจันทร์เงี้ยแล้วก็ผ่านหัวเราไปเงี้ย
อ่า
วู
แบบชัดๆเลย
ชัดๆใหญ่ๆแบบอารมณ์ เนี่ยอารมณ์เนี้ยเนี่ย
เออเออเออ
อารมณ์เนี้ยเกี้ยงเงาเงาข้างล่างมีไฟ
เออ
มีเสียงไหมพี่
เออ
ไม่มีเสียงครับ ถ้าเขามาจะไม่มีเสียง
อ่า
อ่า
อย่างนี้พี่ก็เจอแบบ เจอจนแบบ
นั่นคือครั้งแรก
ครั้งแรก
เออ
พี่เชื่อว่าตรงนั้นน่าจะเป็นการ register สำหรับพี่นะไม่รู้นะ
ในครั้งแรกเลย
ครั้งแรกแล้วก็เป็นภารกิจมาจนถึงปัจจุบันเนี้ย
register หมายความว่าเขารับรู้แล้วว่าโอเคบุคคลคนนี้ใช่แล้ว
ใช่ ครับ
regis ไว้
ครับ
จำใบหน้าด้วยเทคโนโลยีอะไรก็ไม่รู้
ใช่ใช่
จำได้แล้ววืดฟ้าวืดฟ้ากูบินผ่านฟึบหลังจากนั้นคุณมีหน้าที่ในการสื่อว่าเอ้ยในจักรวาลนี้
ครับ
มีสิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งอย่างที่ไม่ใช่เป็นเฉพาะมนุษย์เท่านั้น
ครับ ใช่คือเราก็เพิ่งมารู้ตัวเองเมื่อไม่กี่ปีมานี้หรอก ไม่เกิน10 ปีว่าเราทำอย่างนั้นได้ พอมีความเชื่อมโยงเฮ้ยเราเชื่อมโยงกับทางลุงเชิดตั้งแต่แรกตอนนี้ลุงเชิดเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
แล้วยังไม่มีใครในประเทศไทยที่ทำแบบนี้เราก็เลยลองดูว่าเฮ้ยถ้าเรา
แล้วจริงไหมว่าที่เราเห็นอยู่นี้คือลุงเชิดที่นอนอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
จริงๆแล้วคือลุงเชิด ที่พวกเราเห็นเนี่ยอันนี้คือลุงเชิดนะ
อันนี้จำลองขึ้นมาที่
คือเขาไปตามหาฟุตแต่เขาไปขุดลุงเชิดขึ้นมา แล้วให้มันอยู่ในนี้ โอ้โห
ลงซีคนเดียวนะไม่ต้องลงผมนะทัวร์นะ
กำลังจะบอกลุงเชิญไปหาพี่ซีเลยนะเออ
โอ้
ครับ
แล้วการสัมผัสของลุงเชิดกับของพี่ท็อฟฟี่เหมือนกันไหมเหมือน
พี่คิดว่าน่าจะต่างกัน ตรงที่ว่าลุงเชิดเนี่ยน่าจะสื่อสารสองทางคือน่าจะคุยแล้วก็ได้รับข่าวสารจากเขาด้วยแต่ของพี่เป็นการสื่อสารทางเดียวส่งอย่างเดียวไม่รับ เพราะพี่เป็นคนที่ไม่ได้ฝึกสมาธิจนเหมือน
ครับ
อืมอืมอืม
แบบแก่กล้าจนเป็นเข้าฌานหรือได้นู่นนี่นั่นจากเหมือนพระอริยะพี่ไม่ได้
ครับ
วัดก็เข้าเหล้าก็กินปกติพี่ก็เลยแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าการสื่อสารของเราเนี่ยเขารับรู้ได้แต่เราไม่สามารถจูนกับเขาติดเพราะว่าเราไม่ได้ฝึก
พี่บอกเขาว่ายังไง อืม
และให้มันแบบสะอาดหรือมันบริสุทธิ์มันเหมือนคลื่นที่ต้องชนกันให้เจอ
อืมอืมอืม อืม
อ่ะ
ของเขาอะได้พี่ไม่ได้
อืม
แล้วเวลาพี่จะสื่อพี่สื่ออะไรบ้างอะแบบหมายถึงว่า ให้มาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ตามความเชื่อพี่ ใช่ตามความเชื่อของพี่ก็คือพี่ก็จะอ่ะไปที่ไหนก็แล้วแต่สามารถเห็นได้หมดนะไม่ใช่เฉพาะเขากะลาไม่ใช่เฉพาะที่ทาราวาเล่ทุกที่สามารถเห็นได้หมดถ้าเขาอยากจะให้เราเห็น
อืม
อ่าฮะ
ก็อาจจะเป็นขอเจ้าที่จุดธูปขอเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่หน่อยว่าเรามาทำอะไรอย่างนั้นแหละคนไทยอะเนาะมาขอหน่อยครับวัน
เหรอ
อ่าฮะ
นี้ผมมาทำภารกิจ มีทีมงานมาเผื่อไปยืนส่งยืนฉี่ไม่รู้อย่าโกรธน้องๆมันนะอะไรเงี้ยคือดูแลพวกเราหน่อยแล้วก็ช่วยเนี่ยเปิดท้องฟ้าเปิดประตูมิติแล้วก็พูดไปอธิษฐานไป
อืมอืม
ให้อย่างฟ้าฝนบางทีเราเคยเจอแบบฟ้าปิดฝนแบบมา
ก็มองไม่เห็นอ๋อ
เราขอ เขาก็เปิดให้เป็นกลมๆอย่างเงี้ย
อือฮึ
เนี่ยเจ้าของที่เนี่ยเป็นคนเจอเหตุการณ์นั้นคือเปิดเป็นวงกลมเฉพาะทาราวาเล่แล้วก็มาบินแค่ตรงวงกลมเนี่ยผ่านไปผ่านมาให้เห็น
อืม
พี่เลยเอาตรงนี้เป็นแลนด์มาร์ค
โหพี่
อืมอืม
อันเนี้ยตอนนี้นะถ้าโดยส่วนตัวรู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยความเชื่อความศรัทธา
อืม
ครับ
มันผสมประสานกันน่ะ
ครับ
โดยส่วนตัวเป็นคนถ้าผมนะผมเป็นคนที่ชอบสิ่งที่เป็นมิส t รีอยู่แล้ว
อ่า
อะไรที่เป็น UFO อะไรเงี้ยชอบมากแต่วันนี้พูดตรงนี้เลยว่า ใจอ่ะไม่เชื่อ
อ่า
ใจอ่ะไม่เชื่อคือไม่ใช่ไม่เชื่อว่ามีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริงใจนี่โคตรเชื่อว่ามีแน่
ครับ
ผมไม่เชื่อว่าจะมีสิ่งมีชีวิตเดียวที่เป็นมนุษย์กับสัตว์
ครับ
หรือมาลงแมลงอะไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดกว่าเราอ่ะอยู่ด้วยมิติต่างๆเขาซ่อนเร้นหลักฐานอะไรต่างๆด้วยตามพื้นที่ต่างๆทางHistoric ของบ้านเมืองของโลกใบนี้แต่ผมยังไม่เชื่อว่าเพราะอะไรมนุษย์อย่างเราอ่ะ
ครับ
ถึงจะสามารถสื่อสารเขาได้ไอเห็นนะบางทีมันเห็นด้วยความบังเอิญ
ไม่เห็น
ครับ
หรืออะไรแต่การสื่อสารได้ผมยังงงอยู่ผมยังแบบวันนี้ไม่ได้มาแบบไหนพี่โชว์มาดิไม่นะถ้าบุญผมถึง
อ่า
บุญเมียผมถึงผมอาจจะได้เห็นแต่ถ้าบุญไม่ถึงก็ถือว่าอ่ะก็อาจจะไม่รู้
น่ารักมากเพราะว่าหนึ่งทุกคนส่วนใหญ่จะมาด้วยความคาดหวังว่ายังไงก็ต้องเจอมาเจอพี่ทอฟฟี่แล้วเพราะว่าหลายๆคนที่มาเจอแล้วเขาก็ไปเล่นใหญ่จัดเต็มเงี้ยอย่างพี่โน้ตอุดมเงี้ย
ครับ
ค่ะ
เดี่ยว พูดในเดี่ยวว่าไปกับพี่แล้วไปดูมา50กว่าลำอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
โอ้โหตอนนี้มากันเต็มเลยพี่ทอฟฟี่พาหน่อยพาหน่อยพาหน่อย
แล้ว50 กว่าลำจริงไหม
ก็จริงแต่ณตอนนั้นน่ะ พี่เชื่อว่ามันน่าจะมีดาวเทียมผสมมาอยู่ในนั้นแหละแต่เรานับสิ่งที่เรายังระบุไม่ได้ว่าคืออะไรคำว่าระบุไม่ได้คือเรายังไม่มีอะไรยืนยัน
ฮะ
เราจะเรียก UFO ทั้งหมด
ว่าคืออะไรอ่ะ
ครับ
นะแต่ถ้ามีแอปพลิเคชันไปตรวจเราจะรู้แล้วว่าอันนี้คือดาวเทียมไหมหรืออะไรไหมแต่มันต้องแยกกันอีกว่าดาวเทียมบินระยะเท่าไหร่
อืม
ขนาดไหน
อืม
แบบไหนเป็นดาวเทียมท้ายที่สุดแล้วพี่บอกว่าให้ดูด้วยตาให้เชื่อในสิ่งที่ตาเห็นมากกว่าเอาแอปไปดูเพราะว่าเวลาดาวเทียมเนี่ยเป็นแสนดวงปล่อยอยู่เนี่ย
อืม
เราเอาแอปส่องขึ้นไปยังไงก็เห็นดาวเทียม
อืม
แต่ตาเปล่าเราไม่เห็นนะดาวเทียมเพราะว่ามันสูงมาก
ฮะ ครับ
ต่ำที่สุดของดาวเทียมคือ500กับ700กิโลเมตร
อืม
แล้วก็สูงเป็นหมื่นกิโลเมตรเลยลูกนึงเท่านี้100กิโลเพราะฉะนั้น700กิโลเมตรหมดสิทธิ์
อืม อืม อืม
เครื่องบินบิน11กิโลเมตรเรายังหาไม่เจอแล้วเลย
อืมมองไม่เห็นละอืม
เพราะฉะนั้น เราส่องขึ้นไปเราเจอดาวเทียมในแอปแหละถ้าสมมติว่าเขามาบินต่ำกว่าดาวเทียมอยู่ในนี้เราก็ตีเป็นดาวเทียมหรออย่างนั้นเหรอเพราะฉะนั้นดูด้วยตา
อืม อืม
อืม
อ่ะโอเคยังไงก็ตามเดี๋ยววันนี้เห็นไม่เห็นไม่รู้วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์อยากรู้ว่าประสบการณ์ของพี่ทอฟฟี่รู้สึกว่าอันนี้คือแม่งที่หนึ่งในใจพี่เลยแล้วผมก็มีประสบการณ์
ได้
UFO ของผมด้วย เดี๋ยวเราไปเล่าข้างนอก มีเหตุการณ์ไหนที่พี่รู้สึกว่า อันเนี้ยถือว่า ประทับใจสุด Amazing สุดคือตื่น
ที่ตอนที่เจออะไรเงี้ยเหรอ
ที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
เอาเป็น ที่ถ่ายติดด้วยมือถือแล้วกันแล้วออกข่าวเกือบทุกช่องอะครับเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วที่อ่างเก็บน้ำทรายทอง
อ่า
อืม
จังหวัดนครนายก
เหตุการณ์วันนั้นมันเป็นไงพี่
วันนั้นต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เราเคยไปเล่นคอนเสิร์ตกันที่จังหวัดระนอง รวมตัวศิลปินประมาณ 20-30 คน ตอนนั้นก็รวบรวมความกล้าถามน้องๆเพื่อนๆดูแล้วว่าเฮ้ย มึงเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวเรื่อง UFO กันไหมมันขำกันแบบเสีย
อ่า
ทำไม
ทรงอะ
อ่า
ต้องรวบรวมความกล้าเพราะอะไรพี่
อ้าว
คือเราพูดใครเรื่องนี้ทุกคนจะหาว่าเราเพี้ยนเราบ้าเราเสียสติมานานมากไงแต่วันนั้นอ่ะมันเป็นโอกาสที่ถ้าเราจะทำ
อืมอืม
PR ให้ต่างดาวเนี่ยวันนี้โอกาสเหมาะมากเพราะศิลปินเยอะมาก พี่เชื่ออย่างนั้นว่าคนที่มีศักยภาพในการพูดเรื่องนี้ได้เนี่ย
อ๋อ
ตาสีตาสาพูดยากให้คนเชื่อ
อืม
เจอกันทางตามท้องไร่ท้องนาสมมติว่าปักดำนาอยู่โอ้
หมายถึง
UFO เต็มหัวเลยวิ่งไปบอกผู้ใหญ่บ้านบอกคนทั้งหมู่บ้านนะใครเชื่อยังมีตมาบ้างมั้ยไม่มีใครเชื่อ
อืมอืม
เดี๋ยวพี่บอกว่า PR แล้ว PR ยังไงพี่
คือพี่เข้าใจโดยเสมอมาว่าตัวเองเป็น PR ให้เขา
อ่า
บอกในเรื่องว่าเขามีอยู่จริงเขามาทำอะไรเชื่อแล้วจะไป step ต่อไปยังไงอะไรมันจะมี step แรกก่อนคือเจอก่อน
อ่าฮะ
ถ้าเจอปุ๊บแล้วถ้าชอบถ้า คิดว่าจะศึกษาต่อแล้วค่อยมาหาความรู้ร่วมกันมานั่งถกกัน
อืม
แต่อันดับแรกคือการเป็น PR ต้องพาดูโชว์รูมก่อนพาชมรถตัวอย่างก่อน
อ่า
อืม ก็
เชื่ออย่างนั้น
ใครที่จะพูดเรื่องนี้คือก็ต้องคิดก่อนไม่งั้นดูเพี้ยนสำหรับถ้าสมมติว่าถ้าผมไม่รู้จักกันนะ
ใช่ ครับ
พี่มาพูดให้ผมฟังอ่ะ ผมว่าพี่ไม่เพี้ยนอ่ะแล้วไงต่อพี่แล้วเหตุการณ์มันยังไง
ครับ ก็เหตุการณ์วันที่ระนองเนี่ยเราก็พูดกับพวกน้องๆไปเขาก็หัวเราะกันแหละแต่มันยังไงมันก็ต้องอยู่กับเราทั้งคืนเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเนี่ยคือเรามีความเชื่อว่าเขาชอบคนทำบุญชอบเรื่องบุญเรื่องสาธารณประโยชน์เรื่องสาธารณกุศลอะไรเงี้ยเราก็บอกว่างั้นวันนี้ถ้าอยากเห็นแล้ว
อืม
ถ้าคุณเห็นอ่ะพูดกันเพื่อนก่อนเลยว่า
อืม
ถ้าคุณเห็นกันเนี่ยคุณต้องบอกต่อเรื่องเขานะไม่มากก็น้อยบอกเพื่อนคุณบอกใครคุณจะเป็นคนบ้าในสายตาเพื่อนอ่ะคุณต้องยอมนะถ้าคุณเห็นว่าเขาทุกคนปฏิญาณว่าโอเคเพราะพรุ่งนี้เราไปทำบุญกันเนี่ยวันนี้อย่างน้อยเขาอาจจะมาอนุโมทนาบุญกับพวกเรา แล้วเราก็เริ่มเลยนั่งสื่อจิตปุ๊บปุ๊บเล่นคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บมานั่งดื่มนั่งกินกันตามปกติเลยได้เวลาเขาบินปุ๊บแล้วก็เฮ้ยมาแล้วแล้วให้ทุกคนเห็นแล้วเอง มันก็ฮือฮากัน
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะพี่
มันก็ตกใจกันไงอันนี้ศิลปินเป็น20คนเลยนะ
อืม อืม
อืม
คือถ้าผีอะไป20คนอาจจะเห็นแค่คนเดียว
อืมอืม
เออ
หางตาแป๊บๆกูเห็นคนเดียวแต่อีกคนไม่เห็นนะ
อืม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 
อืม
อืม
แต่อันนี้คือเห็นทั้งหมด
แล้วมีรูปยืนยันด้วย
มีคลิปมีรูปหมดเลยอันนั้นนะคือเป็นงานที่มาของงานนี้ที่มาคือ
มีคลิป
เออ
ไอ้เบนซ์อาปาเช่ไปพูดต่อเลยไปบอกต่อเฮ้ยมันมีเพื่อนเป็นเพจดังต่างๆนานาเยอะมากเบื่อผัวเบื่อเมีย แก๊งเพจต่างๆรวมตัวกันโดยที่ไม่รู้แล้วว่าเราถูกลองของอยู่เขาก็เอา OB ไปจอดที่อ่างเก็บน้ำไทรทอง กล้อง DSLR ประมาณ 4-5 ตัวเก้าอี้ตั้งเลยถกกันเลยครับดีเบตเลยระหว่างคนเคยเห็นกับคนไม่เคยเห็น
อืม
คุยจริงจังมากอ้าวชิบหาย เฮ้ยสรุปแล้วคือในใจรู้แล้วมึงลองของกูแล้วเพราะว่ามึงไม่บอกไงว่ามึงจะพาพวก
อืมอืม
อ่
อินฟู
อืมอื
าอ่
พวกอะไรมาพิสูจน์กันเยอะ
มอืมอืม
า
ขนาดนี้
อืมอืม
อ่า
เราก็อาจารย์โอเล่ครับอยู่กับอาจารย์โอเล่นะอาจารย์ช่วยผมหน่อย
อ่าฮะ
ผมว่าผมคนเดียวเอาไม่อยู่ไปช่วยนั่งสมาธิเชิญหน่อยเรามีความเชื่อว่าเรานั่งสมาธิแล้วเราเชิญได้
อ่า
เราก็เลยให้อาจารย์โอเล่มาช่วยนั่งอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานแล้วก็มีลำนี้โผล่มาครับแล้วก็มีไฟรอบๆ
อ่า
แล้วมีไฟหน้า อันนี้ส่งคลิปไปให้ทางอเมริกาตรวจสอบเขาก็ส่งเป็นหนังสือยืนยันมาเป็นลายลักษณ์อักษรว่า
ว่าไม่ได้มีการตัดแต่งแน่นอน
คลิปจริงไม่ได้มีการเติม แต่ไม่ได้บอกว่าเป็น UFO หรืออะไรนะเขาบอกว่าไม่มีการตัดแต่ง โอ้อะไรเงี้ย
ไม่แต่เนี้ยเมื่อกี้คือมัน
อันนี้ก็ถือว่าชัดเลยนะ
คือพอมันผุดขึ้นมาเสร็จปุ๊บอะแล้วรอบลำอะ
รอบๆอะนะ
เห็นเป็นแวบๆๆๆขึ้นมาซึ่งอันนี้มันก็แปลกนะ
ใช่ครับ เดี๋ยว
แล้วพี่ทอฟฟี่ทุกครั้งที่เจอพี่ทอฟฟี่เห็นเป็นทรงเดียวกันหมดไหมคะ
คือต้องบอกตรงๆว่าถ้ากล้องเราซูมไม่ถึงเนี่ยเราจะเห็นแค่ความสว่างของ
เราไม่รู้ว่าประมาณไหน
เราไม่เห็นเชฟ
อ่า
ไม่เห็นเชฟ
ผมอะ อยากจะบอกว่าผมเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งพี่
เห็นสิ่งแปลกปลอมหรือเห็น
จำได้ว่าคือตอนนั้นอยู่ศาลเจ้าแน่ๆ
อยู่หาดใหญ่ใช่ไหม
หาดใหญ่กลางคืนแน่นอน คนที่เห็นมีพยานอยู่อีกหนึ่งคนก็คือพี่ชายของผมนี่แหละ เป็นพี่ชายแท้ๆเลยเราแยกแยะออกว่าอันไหนคือเครื่องบินอันไหนคือที่มันไม่ใช่เครื่องบินผมตอบไม่ได้อะแต่ว่ามันเป็นยานพาหนะชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่เครื่องบิน ถามว่าเราเด็กขนาดนั้นแยกแยะได้ยังไงสรีระของเครื่องบินเรารู้ว่าโอเคเครื่องบินหัวแหลมๆมีปีกนี่ใช่ไหมลักษณะมีความละม้ายคล้ายกันแต่เรารู้ว่าลักษณะการเคลื่อนไหวก่อนถ่ายทำวันนี้เรามีโอกาสได้เห็นเครื่องบินหนึ่งลำเรา
ครับ
แหงนหน้าขึ้นไปถูกไหมพี่ และมันก็ บินอยู่สูง ที่หาดใหญ่เนี่ย ความเป็นไปได้ในการที่เราจะเห็นเครื่องบินสักลำอยู่บินอยู่เหนือเราขนาดนั้นน่ะ แม่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะสนามบินมันไม่ได้อยู่ในตัวเมือง
อ๋อ
พี่เนกไหมอันนี้คือข้อที่หนึ่งเหตุการณ์นะที่ผมโตมาแล้วผมพยายามวิเคราะห์อะว่า แต่ในขณะนั้นนะภาพที่ผมเห็นน่ะคือผมในขณะที่ผมเล่นกับพี่ชายผมอยู่หน้าไอ้ศาลเจ้าเนี่ยกลางคืนนะมืดๆอย่างเงี้ย แล้วผมก็สัมผัสได้ว่ามันมีเสียง เครื่องอะไรบางอย่างที่มันถ้าเป็นเครื่องบินน่ะมันจะดังมากถูกไหมพี่แต่อันนี้มันไม่ใช่อ่ะมัน
ดัง
คือเงียบคือเงียบ
ไม่ใช่ดังมันไม่ใช่ฟูมันไม่ใช่เครื่องไอพ่นที่มันจะดังและในระยะที่ผมแหงนหน้าขึ้นไปแล้วผมเห็นแม่งชัดมากและใหญ่มากในความทรงจำที่อยู่ณขณะนั้นคือ
อ่า
บอกได้เลยว่าไม่ใช่เครื่องบิน
อ่า
และ
อืม
เรียกพี่ชายมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอเห็นเปล่าแล้วยืนชี้ไปพร้อมกัน
ซึ่งพี่เอก็เห็น
พี่เอก็เห็นและถึงขนาดที่เราโตกันทุกวันนี้
ก็ยังเป็นข้อสงสัยกันอยู่
ที่เราพูดเกี่ยวกับเรื่อง UFO เมื่อไหร่ เราจะพูดถึงเหตุการณ์นี้ทุกครั้ง
เรื่องนี้ อืม
แต่ผมเล่าสรีระที่ผมเห็นก่อนนะ คือมันเป็นรูปทรงคือมันรู้ว่ามันเป็นยานน่ะ
อุ้ย
มันเป็นยานไม่ใช่ทรงกลมด้วย แต่มันมีไฟที่บอกแล้วว่าไม่ได้เหมือนเครื่องบินทั่วไปอ่ะไม่ได้อยากจะโอเวอร์นะเหมือนเป็นยานอวกาศอ่ะลองนึกภาพแบบ
อย่างนี้ Star Wars เหรอ
Star Trek Star Wars อะไรประมาณนั้นน่ะและการเคลื่อนไหวของยานลำนั้นน่ะมันไม่ได้ไปแบบฟู หรือกำลังจะจอดถูกไหมพี่
อืม
มันคือมาแล้วเคลื่อนไหวช้าแล้วอยู่ก็ค่อยๆหายไปในเมฆอ่ะ
เนี่ย
อืม
คือที่จะเอามาเล่าเนี่ยซึ่งเอาจริงๆเนี่ยคุณไปดูในโซเชียลมีเดียได้เลยว่าผมไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลย
อืมเพิ่งได้ยินอ่ะ
คือมันเล่ายากอ่ะ
ตอน ใช่คือ
เพราะว่าคนที่เขาไม่ได้อยู่แล้วเขาไม่ได้เชื่อแล้วเขาไม่ได้เห็นกับเราเขาก็จะมองเราไปต่างๆนานามองเราไปตีความเราไปหลายแบบอ่ะ
ก็เราไม่รู้ว่าเออ
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมมาหาพี่ทอฟฟี่คือผมเป็นคน ยืนยันเลยนะผมพูดเลย ใครจะด่าก็แล้วแต่ผมเชื่อว่ามี UFO จริงผมเชื่อว่ามีเอเลี่ยนจริงแต่จะมาในรูปแบบไหนผมไม่ทราบ
เออ เออ
แต่วันนี้ที่ผมมาผมไม่ได้คาดหวังเลยว่าผมจะเห็นหรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าก่อนที่เราจะนั่งคุยกันตรงเนี้ย ผมอะยังมีข้อกังขาในใจว่าผมเชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตอื่นนอกจากมนุษย์ อยู่ในพื้นที่ไหนสักที่หนึ่งในจักรวาลนี้ แต่ผมไม่เชื่อว่า อย่างเราเราเนี่ย จะสามารถสัมผัสหรือสื่อสารกับเขาได้ ผมยังไม่เชื่อถึงขั้นนั้น วันนี้ ก็เลยมาหาพี่นี่แหละ
ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเรา move ไปดูตรงสวนหย่อมที่จัดปูหญ้าไว้เราจะได้บางทีใครอยากนอนก็นอนได้เพราะว่าถ้านั่งอย่างเงี้ยมันปวดคอหลายๆคนถามหาหมอนวดบ้างถามหา
น่า โอเค
ระบบ นวดคออัตโนมัติอะไรมันไม่มี
ผมก็ถามหาตลอดไม่ต้องมาดู UFO หรอกก็อยากถามหาหมอนวดเหมือนกัน แต่ว่าเรามีหมอนวดที่ดีอยู่แล้วนี่
อ่า
นวดอะไรนะลูก
<laughs>
โอเค
ก็ตั้งใจจะมาดูเนี่ยแหละเพราะว่าเราก็จริงๆอย่างที่บอกเราตั้งใจจะมาดูตั้งนานแล้วเนาะเพราะเราก็อยากดูอะแต่ว่า
ครับ
ก็ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเรามีบุญพอ
อุปกรณ์พร้อมอุปกรณ์พร้อม
หรือ
โอเคก็ไม่รู้นะ ถ้าวันนี้มีบุญถึงได้เห็นก็เห็นงั้นทีมงานเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็จะได้เห็นไปพร้อมกันอ่ะ
อ่ะ นี่คือมืดจนแบบ <laughs>
ไป
เดี๋ยวเราต้องปิด
เดี๋
ไป
ไฟหมดทุกอย่างด้วย
ยวปิดไฟให้หมดเลยครับเดี๋ยวตรงนู้น
อ่ะ
ไปเดี๋ยวเราจะเดินทาง
ไป
ไปค่ะพี่
ไปดูในจุดนั้นกัน เชิญฮะคุณฮะ
ทำไมอยู่ดีๆได้แบกอะไรคนเดียวอะ
เพราะว่ามันมีเหล้าอยู่ อะไร หัวก็เรียกจังเลย อันนี้อยู่ดีๆอ่ะถ่ายอยู่อ่ะพี่ ทอฟฟี่ก็บอกว่ามาไม่ไหวแล้วเหมือนจะมาแล้วอย่างเงี้ย
อะไรมา อะไรมา
UFO ไงเขาบอกเขาจะมาแล้วเราก็เลยฮ่าฮ่ากูก็ต้องลุกเลยเนี่ย แล้วผัวกูไปก่อนเลยนะผัวไปก่อนเลย
แล้วพี่ซี ไปไหน
ขึ้นรถเลย
เหมือนไกลมากนะครับแต่ไม่ไกลแต่มันมืด
มันมืดมันมืด
มันมืด
มันมืดมากเลยเนาะพี่
มันมืด
เดินกลางคืนเรา
เนาะ
คือเรา
กลัวงู
วันนี้เราก็ กำลังจะไปสถานที่ที่
ก็ตรงทาราแวลเล่นั่นแหละเนาะแต่ว่าข้างหน้า
พี่เขา นั่นแหละที่เราเตรียมไว้ให้ ชื่อว่ามาทู
มาสตู
ซึ่งเขาจะปิดไฟนี่จะมืดอย่างนี้เลยนะ
มืดสนิทครับ
อ๋อนี่เขาจะเป็นอย่างนี้พื้นที่
อ๋อ นี่
เริ่มดูได้เลยนะครับ
เหรอ
คอยมองกวาดสายตาไว้นะครับทุกท่านนะเผื่อจะมีทักทายรายบุคคลอย่างเช่นยิงแฟลชสายตาเราอะไรเงี้ย
อ่ะมานี่ มานี่ เราไม่เห็นแล้วเนาะ
อ่ะปิดไฟได้เลยครับ
เชื่อไหมบางทีมันนี่อาจจะเป็นคนที่เห็นก็ได้เขารู้สึกอย่างนั้นนะวันนี้ คนที่ไม่คาดหวังอะไรแบบอย่างยูอะ
ทำไม
คือยูอาจจะเป็นคนที่แบบเห็นก็ได้นะ
นี่ฟ้าเริ่มมืดขึ้นแล้ว
แต่บางทีไอแบบคาดหวังไง ตอนนี้ได้ความรู้สึกยังไงรู้ไหม
อะไรอ่ะ
เหมือนตอนที่แบบเมื่อก่อนบ้านเราไฟดับแล้วก็จะมีเสียงคนอะไรเงี้ย คุยกันไปเรื่อยแบบบ้านไฟดับ เล่าทำไมก็ไม่รู้
เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย
มันเป็นยังไงบ้าง
มันบินอย่างเงี้ย
อะไรใช่หรอ
จริงใช่
ใช่แหละ
ใช่
ใช่ยูโ
ใช่หิวใช่ไหม ลงมาเลยค่ะ
ซี ศิวัฒน์ไปไหนตอนนี้
นั่งดูไม่กระพริบตาเลยเมื่อกี้พี่ซีเฮ้ยแม่นี่เนี่ยบนหัวเราเลย อันไหนวะเนี่ยบนหัวเราเลยไม่เห็นเหรอ เห็นมันไม่ขยับเลยค่ะก็คือดาว
แค่กระพริบ คืออยากเห็นไงคืออยากเห็นไง
แต่คือมันไม่ขยับเลย มันก็เออว่ะ
ทีมเรากับทีม
เขาหันมามอง
ชิมมาเนี่ยนึงนะ คือมึงมาดูหนังกลางแปลง เวน
อายจังเลยเปิดไฟ
ไม่ตั้งตัว
ทีนี้เรามาเลยเนี่ย
อันนี้คือตบมือแบบเรียก
เมื่อกี้เรานั่งดูอ่ะแต่เราก็มียังมีแต่ดาวเทียมใช่ไหมพี่ท็อป
ส่วนใหญ่จะมีดาวเทียมมีจรวดแต่มันก็มีอะไรที่มันแปลกๆที่มันไม่ได้ขึ้นในแอปด้วย แต่ที่กล้องจับได้นะครับแต่ที่ตาเปล่ามันยากหน่อยเพราะว่าวันนี้ เมฆมันค่อนข้างเยอะ
แล้วมันเกี่ยวไหมพี่มันเกี่ยวกับเรื่องของการคมนาคมทางอากาศของเรามันก่อกวนเขาปะ
ปกติที่เราเจอเขาก็มีเครื่องบินบินปกติใช่ที่เขาบินเขาก็บางทีแบบสวนกับเครื่องบินก็มีอะไรเงี้ย
แต่ไม่เป็นไรเราลั่นวาจาไว้ว่า UFO ไม่ใช่ของเรานะครับเขาจะมาเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เขา มันไม่ได้หมายความว่าแบบถามว่าเสียดายไหมวันนี้เสียดายเอาจริงผมแทบไม่ขยับตัวเลยเพราะผมโคตรอยากเห็นเลย
ตั้งใจมาก
ตั้งใจมากคือถึงขนาดว่าดูดาวฤกษ์แล้วอะดาวไม่ขยับแต่กลัวขยับเองแล้วอะ
ขยับแล้วขยับแล้ว
แม่งคือกูอยากเห็นมาก
เดี๋ยวดึกๆถ้าสมมติว่ายังอยู่ยังนั่งคุยยังนั่งเล่นกันอยู่เดี๋ยวถ้าไหวเดี๋ยวพามาอีกรอบหนึ่ง
แต่ไม่เป็นไรพี่ผมว่านะสุดท้ายแล้วผมก็พูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าถ้าเรามีบุญกุศลเราถึงอ่ะ ใช่ไหมล่ะเราแบบบุญกุศลในเรื่องของได้เห็นนะสิ่งแปลกประหลาดอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปก็ถือว่ามันยังคงเป็น question mark อยู่อะไรผมว่า
ก็ต้องจัดเป็นอยู่ในแรงเดียวกับพ่อป๋อง
อย่าเอาพี่ไปเกือกกลัวคนแบบนั้นได้ไหม
พ่อป๋องก็
อย่าไปเกลือกกลัว
แค่ชั่วโมงเดียวเองใช่ไหมอันนี้ถือว่าแค่ชั่วโมงเดียวเนาะ
คนอื่นเขาก็นั่งประมาณนี้เขาก็เห็นกันยิงแฟลชกันป้งปังป้งปังไป
แหมอีคนที่ชี้ให้ดูดาวอยู่นั่นแหละแหม
เลยเมื่อกี้พ่อป๋องก็มีดาวขยับดาวขยับ
มันไม่ได้
ตอนแรกคิดว่าดาวมันขยับจริงพี่แต่
พอเราดูนานๆ
ผมอะสายตาผมอะเพี้ยนจริงๆ
มีอาการนี้มีทุกคนแหละพี่ก็เป็น
พอดูแล้วสายตามันเพี้ยนอะแล้วยิ่งแบบอยู่ไปเรื่อยๆยิ่งเอาน้ำมาให้อ่ะยิ่งเพี้ยนหนักเลย
น้ำเปลี่ยนมุมมองไง
โอเคขอบคุณเหมือนกันนะวันนี้สำหรับกองนาวยูนะครับขอบคุณพี่ฟี่ครับขอบคุณน้องฟางนะขอบคุณทุกคนนะครับที่
ขอบคุณ
ให้พวกเราได้มาเปิดประสบการณ์นะครับกับสิ่งที่มันยังหาคำตอบไม่ได้ ก็ยังไงใครที่ชอบเรื่องนี้
ครับ
ก็ติดตามกันต่อไปส่วนใครไม่ชอบผมว่าอย่าดราม่านะมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลมันเป็นเรื่องของสิ่งที่มันยังหาคำตอบไม่ได้คืออย่ามองว่าแบบเอ้ย แม่งปัญญาอ่อนติ๊งต้อง
ความบันเทิงแล้ว
มันเป็นความสนุกบางอย่างสำหรับเราอะไรเงี้ยโอเคตามนั้นฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้
โอเคขอบคุณค่ะ
หมูกระทะไปพวกเรา
ไปลุย
ไปลงมากินหมูกระทะ
แรป ชื่อรายการมันก็บอกนะล่า UFO นะ มันจะล่าเจอทุก EP เลยเหรอวะ
ผมว่า มันก็แล้วแต่เนาะ
มันเกิดความคาดหวังทั้งพิธีกรทั้งทีมงานและทั้งแขกรับเชิญ
ผมว่ามัน
แล้วไม่เจอแล้วเป็นไงวะ
ปล่อยจอยดีกว่า